เอาละฮะมาถึงท่านที่เกิดวันอังคารและนี่คือคำพยากรณ์ตั้งแต่วันที่1ถึง15สิงหาคมสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารเรื่องแรกได้ไพ่ที่ชื่อว่ากรุเครียดปัญหาความกังวลในเรื่องของงานต่างๆนะครับดังนั้นเลยชาววันอังคารครับระมัดระวังการวางแผนระมัดระวังเรื่องการทำงานระมัดระวังเรื่องของการเรียนการศึกษาเพราะดวงของคนวันอังคารนั้นค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคและปัญหาติดๆขัดๆนะครับในช่วงของ2สัปดาห์นี้ก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีครับเรื่องการเงินครับก็รายจ่ายเยอะแต่ก็หาได้เยอะเช่นเดียวกันรับซ้ายจ่ายขวาว่ากันง่ายๆครับแต่โดยรวมแล้วระวังเรื่องความใจใหญ่เพราะคนวันอังคารนั้นอาจจะต้องดูแลคนใกล้ตัวพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับเรื่องของความรักไพ่ใบนี้คือดีงามคือสุภาพคนโสดมีเสน่ห์มีคนที่เข้ามาแน่นอนแล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนแดนไกลหรือต่างชาตินะครับส่วนคนมีคู่นั้นมีความรักที่ดีงามใครที่จะตกลงปรงใจแต่งงานกันอยู่กินด้วยกันนั้นถือว่าดีนะครับเรื่องของสุขภาพได้ไพ่ที่ชื่อว่าทนางสุขภาพร่างกายเนี่ยต้องบอกว่าแข็งแรงสมบูรณ์นะครับและเรื่องโชคลาภครับจะมาจากบ้านเลขที่นะครับดีงามมากๆครับเลขนำโชคคือหมายเลข4 3 2 9 0ครับการทำบุญนะฮะวันอังคารทำบุญด้วยการถวายโลงศพและบริจาคน้ำดื่มครับเอาละฮะมาถึงท่านที่เกิดวันพุธวันนี้รวบตึงครับทั้งพุธกลางวันแล้วก็พุธกลางคืนอยู่ในคลิปเดียวกันนะครับการงานครับระวังเรื่องความใจร้อนการตัดสินใจที่ผิดพลาดระมัดระวังการทำงานเป็นทีมระมัดระวังการพูดคุยติดต่อสื่อสารนะครับแล้วก็เดินทางเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุครับดังนั้นเลยครับทำอะไรก็ตามทีต้องละเอียดรอบคอบรัดกุมเอกสงค์สัญญาต้องดูกันให้ชัดเจนนะครับรับรองครับว่าถ้าท่านเกิดทำงานเนี่ยมีความรัดกุมรอบคอบเมื่อไหร่นะครับไม่เร่งรีบไม่ใจร้อนค่อยเป็นค่อยไปอย่าไปลนอย่าไปตื่นเต้นนะ <laughs> การเรียนก็เหมือนกันครับมุ่งมั่นตั้งใจครับแล้วก็ต้องเช็คให้ดีครับเพราะว่ามีโอกาสผิดพลาดได้สูงครับเรื่องการเงินครับได้ไพ่ที่ชื่อว่ามาตาครับหมายความว่าเงินของท่านนั้นบริหารจัดการได้ดีและท่านเองก็ยังมีตัวช่วยที่ดีอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในการให้การสนับสนุนอุปถัมภ์นะฮะหรืออาจจะได้เงินด้วยนะครับความรักครับได้สหชะคนโสดมีเพื่อนอาจจะเพื่อนเป็นแฟนอาจจะเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อก็ว่ากันไปนะครับไม่ได้น่ากังวลน่าไม่น่าสบายใจอะไรนะฮะมีแต่เรื่องราวดีๆครับรวมถึงคนที่มีคู่ครับความรักจะมีการพูดคุยสื่อสารใครที่พ่อแง่แม่งอนกันก็จะมีความสุขดีในช่วงนี้เลยนะครับเรื่องสุขภาพครับพระพุธระวังเรื่องของอาหารการกินช่องท้องนะครับแต่โดยรวมแล้วชาววันพุธกลางวันกลางคืนเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีครับโชคลาภไม่โดดเด่นแล้วก็ชาววันพุธเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุและการเดินทางครับเลขเสริมดวงนะครับ79482ครับ79842ครับการทำบุญเสริมดวงครับทำบุญด้วยการปล่อยปลา10ตัวนะครับหรือทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์นะครับก็จะเสริมดวงชะตาราศีให้มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นนั่นเองครับ